ดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ สิบสาม ครับผมวันสงกรานต์ของไทยครับผมหรือวันปีใหม่ไทยครับผมเนาะจะมาตามเลขพ่อศักดิ์ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม
เอาล่างไปเล่น
ฝากกดติดตามนี่เด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผม
เอาล่างไปเล่น
พ่อศักดิ์หวัดดีก่อนไหมล่ะ
หวัดดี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 
หวัดดีครับผมครับหวัดดีครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับผมเนาะ งวดที่แล้วถูกไหมงวดที่แล้วเนี่ย
เลขเขาแต่ว่าคนบ่เขา
เขาตัดเพิ่นไปตัดศูนย์เจ็ดนี่นั่นเด้
ก้อนโมนอันเด็กก้อนโมน
ใส่
นี่เด็ก
นั่นว่าตัดตัวใดตัวนั้น
เก้าตัว
คือมีคือบ่ลงให้ศูนย์เจ็ดนั่นน่ะ
มันนี่
บ่บ่ได้ลงเนาะ
ฮะ
เพิ่นตัดเด้
ตัด
โอ้ยตัดออกปัสสาวะ
ตัดบ่ลงเด้อเอาลงตัดสองลงตัดสองหาบาทที่สองหาบ่มี มันมีสองมันมี
แม่นบ่ ใส่
นั่นดิ
คืออ่านออกตัวหน่อยหนึง
คนตาดีเนาะ
นี่ครับผมเนาะ
ใส่ไปตากแดดไว้
โอ้ตำล่าคุณเมีย
ตากแดดไว้ดิ ว่างั้นยังเปียคักแท้
นี่ครับศูนย์เจ็ดครับผมเนาะ
ข้าเจ้าหัว
พ่อศักดิ์ถามเนี่ย
ถามมา
จักปีเราก็ยังตาดีแท้ ฮะ
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
ป้าดครับผมเนาะ
ตาดีเนาะคน
ตาดีแห้งครับผมเพราะว่าตรงซื้อหน่อยอ่านออกเลยครับ
คน คนบ่ได้เอาเมียตาหน่อยเนาะ
แม่นบ่
ยี่สิบยี่สิบกว่าปีแล้วจังเอาเมีย
แม่นบ่พ่อศักดิ์
ฮะ
อืม มันเกี่ยวกันอยู่บ่เอาแตะหน่อย
เกี่ยวเกี่ยวเอาตาหน่อยมันสายตามันบ่ดีตัวเอาเมียตาหน่อย
แม่นบ่ บอกคักแท้
งานบ่คักจังใด
เอาเขียนให้ เอฟ ซี ช่างช่องเนี่ยคงคุณชายแล้วพ่อศักดิ์
สาม
เอาขอให้พ่อศักดิ์พ่อศักดิ์บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่เด้อ
คู่เดียวบ่ได้บ่อย่างนี้
เอาคู่เดียวพ่อ บ่หลายคู่ไหม
แปดเก้า
ยังบ่นี่
สิบบน
สิบบน
เขียนไว้
สิบบน หน่วยบน
หน่วยบนอีก
หน่วยบนครับผมเนาะ
อยากได้คู่เดียวบ่
แม่นยังได้คู่เดียวครับ
จัดให้
มีบอกผมนี่โอ้มีอยู่เก่าหนึ่งอยู่ <laughs> มาเก่าหนึ่งครับผมเนาะ
ห้าโอ้ยมันบอกคู่เดียวบันไดดอกเว้ย
ฮะ
สองคู่อยู่
สองคู่
ห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งโอ้ยดังยังไปซื้อพ่อซัก
เอาซ้ำนั่น ว่าเดียวล่าง
อันแล้วพ่อซักหาหนึ่งพ่อซัก
บ่มีขายแล้ว
วิ่ง ศูนย์ล่าง
ห้าหนึ่งครับผมเนาะอันแล้วครับผมไม่มีขายแล้ว
เอาลักสิบพร้อม
ยังวิ่งศูนย์ล่างลักสิบ
วิ่งศูนย์ล่างลักสิบ
คือมันใจแท้
ไล่แน่นอน
เอ้า วันนี้ก็เดือตัวเดียววันนี้
ตัวเดียวงวดที่ผ่านมาได้แปดกับเก้า เก้ามาออกเก้าเก้า
อันสูตรนี่
ล่าง
เขาไม่จะงวนละสูตรนี่หลักสิบล่างนี่ถามก่อน
บ่ต้องถาม
เอาบ่ให้ถามเนี่ยบ่
บ่ต้องถามเขามาจากงวดอย่าโม่ไม่ต้องโม่นะ
<laughs> คือจะบ่ให้ถามบ่นี่เนาะ นั่นบ่บ่ต้องโม้เลยเอาบ่ต้องโม้พอซักวาครับผมเนาะ
แมนแมน
เอาเลยครับผมห้ามโม้ครับผม พ่อซักขอเม็ดเดียวแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวต้องเจอ
ที่วงกลมให้อยู่
โอ้ยเม็ดเดียวยังสิบโตตัวน่ะรูดทำรูดหลักศูนย์ตัวนั้น
แม่น
หลักสิบล่างตัวนั้นนะศูนย์รูดเก้าถึงเก้าศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้าเลยนะ
มันเลยไม่จีแดง
เอ้าอันนี้ก็คือหาศูนย์อันนี้คือหาศูนย์หาบัดนี้
เอามันก็กลับอยู่ได้ล่ะ มันหลักสิบเขาของเขาหลักสิบอันนี้หลักศูนย์หลักสิบ โอ้บทแต่ว่าแห้งตัวนี้ละแห้งตัวเดียวนี่ละ
ศูนย์หาสิ
อ่า
ขีดอะไร
คือว่าเม็ดเดียวคือหลายตัวแท้
ศูนย์ห้าเม็ดเดียว
ศูนย์ห้าเม็ดเดียว
<coughs> ล่องมีแต่ล่องตัวกันได้ไหม
แม่นบ่ ก็คือว่า รูดหลักสิบล่างเลยเตี้ย
แม่นกับมีตรงตัวกันตัวร่องแน่นตัว
เข้าแท้บ่รูดหลักสิบล่างจะรูดนี่
แน่นอน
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 ยังมั่นใจแท้ พอสักว่าครับผมเนาะ ถ้ารูดหลักสิบล่างครับผม
แน่นอน
นอนรอรับตังค์ครับผมเนาะ นอนรอรับตังค์นอนนอนเสียตังค์เนาะเหมือนนอน
มีมีคนมากระซิบแล้ววังกัน หันว่าฝันเกี่ยวว่าสั่น
ไพ่โดนฟันเกี่ยว
ไทบ้าน โอ้ยเขาแล้วเลขคอยเขาแล้วว่าสั่นดอก
นั่นบ่
ให้เจ้าฝันเกี่ยว เขาแล้วเขาแล้วว่าสั่นดอก
อืม เข่าแล้วพอสักว่าครับผมเนาะ
ให้เจ้าฝันเกี่ยวตะเกาหน้าคันให้เจ้าฝันเกี่ยวเล่าเลยว่ามันสิเป็นหกเกียรติดิว่าสั่นข่อยฝันเกี่ยวเจ้าบ่มีเกียรติหกบ่มีบ่มีว่าสั่นดอก
ฟันเกี่ยวจังใดเหมือนบ่เข้าใจ ฟันเกี่ยว
เจ้านอนอยู่บ้านเขาเจ้าก็ฝันเกี่ยวซื่อๆนี่ล่ะ
ฟันเกี่ยว
ฝัน
ฟันเกี่ยวเข่าดิวะ
เห็น ฝันเห็น อุ้ย เกี่ยวเขาเนี่ย
<laughs> ฟันเกี่ยว
ฝันเห็นเนาะ
ฟันเกี่ยวฟันเกี่ยวอยู่เว้ย
เขา คนอีสานเขาก็ว่าฝันเกี่ยวกันเนาะ
คนไทยเขาฟังกันบ่รู้เรื่องคนไทยฟังนั่นนะยังฟันเกี่ยวจะว่านี่นั่น
เจ้ ฝันเกี่ยวฝันอะไรฝัน
อะไรฝันเกี่ยวดิ
เออ
เกี่ยวผมว่าดีตี
บ่เข้าใจที่บางคนนั่นนะ
ฝันเห็นกัน
เออก็วางสันได้ไหมล่ะ
ฝันเห็นกัน ฝันเห็นกัน อีสาน
เอา
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
เขามันบอกง่ายๆว่า ฝันเกี่ยวเจ้าข่อยฝันเห็นเจ้าดิรถ
ห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งคนมักตัวใด
ฮะ
เอาพ่อศักดิ์
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
มักตัวนี้
มักหาหนึ่ง
หาหนึ่งมัก
มักมักตัวเขาบ่ขายล่ะ
เขาบอกขายหาหนึ่งนั่น
เอา เดี๋ยวนี่
เออ
ไผสิท่านนี่รู้อีหยังเนาะ
มันบอกขายแล้วหาหนึ่งนั่นนะ
เจ้า โอ้ยเพิ่นว่าอีกละ
อีนี่เห็นแล้วเต็มเบิดเหรอเขาเศร้าขายแล้วหาหนึ่ง
โอ้ยน้ำอาจารย์คือยังอยู่
บ่มีดอก
หาหนึ่ง
พ่อศักดิ์ ลักสิบบนลักหน่วยบน
แมน
จากยี่สิบห้าคู่ เหลืออยู่สองคู่
เจ้
นั่นยี่สิบห้านี่นี่
เออเออแมนนะ
ห้าห้ายี่สิบห้านั่น
แมนแมนแมนยี่ห้าบ่เอาเลขเป่า
ยี่สิบห้าคู่ตรงๆเหลืออยู่สองคู่ครับผมเนาะตัดมาเหลืออยู่สองคู่ครับผม
เออเหลืออยู่สองคู่ตัวเด่นเด่น
ส่วนล่างครับผมเนาะนี่ครับ
อันนี้แน่นอนล่างล่างแน่นอน
แมนบอ
แน่นอนศูนย์ห้าเม็ดเดียว ขั้นเสียวจ้าจ้า
นี่ครับ ล่าง วิ่งศูนย์ครับผมหลักสิบล่าง
ศูนย์หลักสิบล่าง
หลักสิบล่างแปลว่าลูดศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้าครับผม
แน่น
ถ้าซื้อตามนี้นอนรอรับตังค์หรือว่านอนรอเสียตังค์ครับ
รอรับตัง
<laughs>
เอาภาษาล่องตัดดูหลัง
ตัดติดเด้เราตัดบ่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้
เออนั่นดิ
บองบอง
ซ้ำตัด
มา
บองว่าที่แรกเราตัดอันศูนย์เจ็ด
ตัดให้ ศูนย์ศูนย์นี่
กับ
โอ้
ตัดออกนี่โอ้บ่ได้เว้ย
โอ้มันสุกแล้วตัวนี้เนาะโอ้ย
ตัดได้ตัดได้คู่เดียวเว้ย
แน่บ่แม่นแม่นปตัดบ่ได้ดอก
ตัดตัดได้คู่เดียวละ
อ่า คันมันบ่คันมันบ่เป่าติ
บ่บ่เอาสองคู่
บ่มูนี่กระตัดนี่แปดกระตัด
บ่สองคู่นี่
ศูนย์สี่ศูนย์สี่ก็บ่ได้
ศูนย์สี่ก็บ่ได้
ศูนย์แปดกระตัด
ศูนย์แปดเออแมนแมนแมน
อ่าบ่แม่นจังได
ศูนย์แปดตัดทิม
อ่าแน่ ซ้ำตัดตัวมูน่ะ
เอา
ก็ยังอยู่ตอนนั้น ตัวนี้ก็บ่ได้เด่นซ้ำตัวเด่นก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
แม่นบ่
โว้ยทุ่ม
คือเด่นเด่นตัวนี้เด่นหาหนึ่งเด้อ
เออเด่นหาหนึ่ง ทุ่มเป็นทุ่มเลยนั่น
ล่างเด่นศูนย์ห้า
เขียวยังไปทุ่มเขาบ่ขาย
เขาบอกขายหาหนึ่งเลยนะ
บอกถ้าทุ่มทุ่มเขาบ่ขาย
โอ้ยแม่นแล้วสิมาซื้อสิมาซื้อเหี่ยวนี่เนาะอันนี้ซื้อไว้ตั้งแต่ เลขออกพุ่น
แม่นบ่
ฮะ แต่ว่า
เอาครับผมเนาะ
บนบ่ได้ซื้อแต่ว่าซื้อตารางไว้งวดนี้
พอสักวาครับผมเนาะจากยี่สิบห้าคู่เหลืออยู่สองคู่ครับ
ใจล่าง
นี่ครับถ้าซื้อยี่สิบห้าคู่เต็มนี้เข้ามากี่งวดแล้วถามหน่อย
งวดก่อนนี่คันมันเด่นกับมันเด่นนั่น ตัวเดียวซ้ำนี่ตัวตัดนั่นแต่ว่ามันดับศูนย์
ตัวใด
นี่เด้ มันดับศูนย์ซื้อได้น่ะ
ตัวใด ก็เป็นคือข่อยเนาะเมื่อกี้ก็ดัดออกศูนย์เจ็ดคือกันเลย <laughs> มันคือกันเมื่อกี้ผมตัดศูนย์เจ็ดออกแมงผมเนี่ยโอ้ยเสียดายว่าสัตว์
แม่นอยู่ปู่เว้าสู่ฟังอยู่เมื่อเช้า
อ่ามันนี่
มันหากันดู
นี่ครับผมเนาะ ตามนี้ได้พี่น้องครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม
ว่า ซุปมันนั่นเว้ากับปาดก็ยัง พากันเว้าดีแท้หัวขวนคอยละขำน้ำว่าซั่น
หลักสิบล่างครับผมศูนย์เม็ดเดียว
บ้านนั่นน่ะ
ถ้าใครมีตังเยอะลูดหลักสิบล่างครับผมไม่ต้องกลับครับผมเนาะ
สามหมอน้องอย่าใส่เข้าเจ้ามา
ตามนี้ครับผม ส่วนบนครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
พ่อกับลูกเว้าน้ำกันดีอยู่ดอกว่าสันดอก
เน้นที่ห้าหนึ่ง แล้วก็ส่วนล่างครับเน้นมากๆก็คือศูนย์ห้าครับผมเนาะตามนี้ครับผม พ่อศักดิ์
ฝากไปทั้งบ้านน้องอย่าใส่เนี่ยเซียวพ่อศักดิ์พัน
น้องยาเซ่ใส่พ่อศักดิ์น้องยาเซ่ใส่
ฮะ น้องอย่าใส่สามหมอ
สามหมออ๋อว่างสามหมอ
เออ พอพันพอพัน
เออ อ๋อครับผมนี่แหละครับ
ปล่อยไปแล้วเด้อเอ้ยเอ้ย
เออ
พันเอ้ย <laughs> ปล่อยไปแล้ว
โอ้
ถือแท้บ้งคนที่ทำเนี่ยนี่
อาญะ
ฮะ
อาญะแน่นอน
ก็ยังมั่นใจแท้
ขั้นบ่ถือ
มันใจคักปันยัง
ขั้นบ่ถือเสียวเสียเงินนะ
คันหมดฉีกนี่ไว้คนเสียเงินน้ำหลายเด้อเออ
อย่าเล่นหลายย่อมย่อมตัวละยี่สิบบาท
อืม
ทุ่มตัวละยี่สิบบาท
นี่ครับผมเนาะเอา
เล่นพ่อดำพ่อดีเอาตัวละยี่สิบบาทหา
ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผม
ไปเล่นลอตเตอรี่
สุดท้ายนี้ครับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
ของรัฐบาลรัฐบาล
คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับ